ปลื้มใจสุดๆ บุ๋ม ปนัดดาปลื้มใจมากๆลูกสาวคนโตน้องอันดามันเรียนจบแล้ว เข้าเรียนต่อแพทยศาสตร์ว่าที่คุณหมอคนสวยคนเก่ง เป็นความภาคภูมิใจของคนเป็นแม่มากๆสำหรับนักแสดงพ่วงตำแหน่งพิธีกรคนสวยคนเก่งอย่างบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดีที่มีลูกสาวทั้งสวยและเรียนเก่งมากๆก่อนหน้านี้แม่บุ๋มได้ลงบอกเล่าถึงความน่ารักความมอตั้งใจเรียนของน้องอันดามันที่ภาคเพียรเรียนจนได้เกรดสี่หมดทุกวิชาถึงขนาดที่คุณแม่ยังต้องเอ่ยปากอยากให้ลูกสาวพักสมองไปเปิดประสบการณ์ต่างๆได้หมดเลยเรียกว่าเก่งได้คุณแม่มาเต็มๆล่าสุดแม่บุ๋มได้ลงภาพของน้องอันดามันใส่ชุดนักเรียนม.ปลายพร้อมกับบอกว่าอยากเก็บภาพน่ารักของลูกสาวไว้ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นชุดนักศึกษาเพราะตอนนี้น้องอันดามันเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยแล้วเตรียมพร้อมเป็นว่าที่คุณหมอ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกว่าน้องอันดาจะได้ใส่ชุดนักเรียนนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเพราะวันนี้พามามอบตัวเข้าเรียน คณะแพทยศาสตร์ม.กรุงเทพธนบุรี เป็นว่าที่คุณหมอที่ทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆภูมิใจแทนแม่บุ๋มที่สุดขอแสดงความยินดีกับน้องอันดามันด้วยนะคะ